skateboard ของน้องก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้ ข้างหลังก็จะเป็นล้อ เฮ้ยทำไมมันตัวสีชมพูนะ นะคะชอบ PingPingClub วันนี้เราจะรีวิว Sesame Street นะคะเป็นกล่องสุ่ม เป็นของ Pop Mart นะคะเอลโมกับเราเพื่อนๆที่กำลังเล่น skateboard นะคะ skateboard wakeboard snakeboard สโนว์บอร์ดนะคะ มีเยอะ มีเยอะมากก็ช่วงนี้กำลังคิดกันอยู่เลยนะคะตอนนี้เราก็ฝึกฝึกเล่นมันอยู่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวถ้าใครอะค่ะยังไม่ได้ดูช่อง ที่เราลงเล่น skateboard ตรงนี้เลยนะคะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ นี่ ตาดา ทางร้านเขาจะตั้งมาให้อย่างนี้ ปกติร้านเขาจะตั้งมาอย่างนี้ อย่างนี้ ว่าเราก็มี สิบสองกล่องนะคะทุกคนหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้ เอาไปหยิบออกมาเลยทั้งสิบสองกล่อง ดึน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  นี่นะคะก็มีเยอะประมาณนี้เลยนะคะสิบสองกล่องแล้วกล่องกล่องแกะกล่องแรกนะคะกล่องนี้ นี่ ซิเรามีของอะไรอยู่ข้างในไหม เรียบร้อยเรา ปิดไว้แล้วปิดไว้แล้วทุกคนให้ดูได้ตัวอะไร ไม่มองไม่เห็นเลย เฮ้ยทำไมมันตัวสีชมพูนะ ทำไมตัวมันสีชมพูชมพูอ่ะทุกคน เฮ้ยอะเฮ้ยอะมันตัวไม่ได้ชมพูเลยนะเนี่ย ว้าว เราได้ตัวพิเศษมาเลยนะคะตัวแรกสุด คิวทองเลยนะเพื่อน Cookie Monster Skateboard นะคะตัวนี้ชื่อ Cookie Monster Skateboard เฮ้ยนางหมุนนี่จริงด้วย skateboard เราเป็นอย่างนี้ มีสร้อยทองให้ด้วยนะ เรามาติดต่อสร้อยทองให้น้องก่อนนะคะ ยังไม่รู้ว่าเส้นละเท่าไหร่นี่คือเหมือนแบบมันคือสร้อยปลอม คือมันจะยากจริงๆเลย ป๊าป๊าช่วยหนูติดหน่อยได้ไหมหนูเอาสร้อยทองเข้าไปไม่ได้เพราะสร้อยทองมันเอาเข้าไปยากมาก ทุกคนคะ skateboard ของน้องก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้ข้างหลังก็จะเป็นล้อมเป็นสีน้ำเงินสามารถหมุนได้จริงนะอย่างนี้ทุกคนดูนะ ได้เสียงเนาะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ professional เราที่ช่วยต่อ เรามาติดขากันก่อน นี่เขาหมุนได้จริงด้วยนะทุกคนให้ดู มาตัวแรกตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเอากล่องมาเรียงวางก่อน เราจะวางไว้บนกล่องเพื่อจะให้ทุกคนเห็น ตาดาตัวแรกของเราเป็นอย่างนี้เลยนะตัวที่สอง นี่เราปิดไว้ก่อน เฮ้ยล้อ เอ้ยเราได้ตัว เฮ้ย ตัวอะไรนี่ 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 บีเวอร์เขาชื่อบีเวอร์ อ๋อเขาเป็นตัวเดินอย่างนี้แต่ว่าเราต้อง แกะฐานของเขา มานะคะทุกคนแกะฐานของเขาออกมาไม่งั้นมันก็จะติดอยู่ในนั้นตลอดไป น้องเป็นอย่างนี้นะคะน่ารักมาก ดูดูดู โอ้ย ปวด ต่อไปเอาไปกล่องนี่ละกัน กล่องสุดท้ายย่อมมีความหวัง อุ่นนะนะนะอุ่นนะนะเราได้ตัว ออกัส นี่น้องออกัสเป็นอย่างนี้นะคะเป็นน้องถังขยะ แล้วเขาเปิดเพลงด้วย ร็อก ตรงนี้ ให้คนเห็นก่อน มาดูอันต่อไปกันเลยเราเอาเป็น ว้ายอันนี้เฮ้ย เฮ้ยกล่องนี้มันหนักๆอะทุกคน What I have it ฮะ เขาชื่อว่า Big Bird Happy iPhone Happy iPhone น้องกำลังแบบ เหมือนเล่นเกมในมือถือเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้ในมือถืออยู่อะแล้วก็ใส่หูฟังด้วย ไม่ต้องให้เทพแห่งโลกช่วย ใส่นี่แป๊บนึงใส่หูฟังก่อน ฉันใจยินฉันฟังเพลงในหัวใจ Think why you don't like me I have one ex เขาชื่อว่า Big Bird Big iPhone iPhone แหละทุกคนดาดาจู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  ดาดา คราวนี้อยุธยากันว่าเติบโตมาเขาจะได้เป็นเพื่อนซีกันหรือเปล่า ชึบนี่ว่า ได้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณดูก่อน Evil World with skateboard ว้าว คนนี้ต้องเป็นเพื่อนกับเบิร์ดนี่ แต่ว่าเบิร์ดเขาผ่านไปแล้ว แล้วก็เล่นโรลเลอร์เบลดเป็นนะคะทุกคน ขนาดนี้ยังต่อไม่ได้เลย นี่ค่ะ น่ารักมากเลย อืมเดินเดินเดินหมุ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 นจื้อ ตาตา ตา ตัวนี้ ฉันจะเศร้าอยู่อยู่กับฉันยิ้มกันแบบนี้จะไหม เราได้ ทุกคนคะเราก็ได้ตัว Elmo with skateboard นะถูกแล้ว เอ้ยสกูตเตอร์นะคะทุกคนขอโทษนี่น่ารักมาก ได้ประกอบสกูตเตอร์มาแล้วสีม่วงวุ้ยปักปะระปะปะริปี้ ให้เอลโมเขาจับสกูตเตอร์กันเลย เรียบร้อย เอลโม with skateboard แต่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 นั่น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  อย่างสวยเลย งั้นสกูตเตอร์ไปแล้ว ตัวไหนดีเนอะเฮ้ยตัวนี้มันดูหนักๆอะ ทองหน้าที่ทอง ขนาดจับมัน ได้ ไม่ซ้ำนะคะทุกคน ยังมีของอยู่ข้างในตัวนี้ก็ มันชื่อว่า Cookie Monster Cookie Monster ธรรมดานะคะ Dance แหละอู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 ตัวนี้นะคะ กบกัน เราต้องรีบแกะแล้วทำการรีบแกะตื้อตื้อว้าบตอนที่รีบแกะตื้อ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 กำลังเร่ง speed นะคะ นี่ของข้างนี้ตื้อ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  แพ้ Cookie Monster นะคะ ตื้อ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  ปิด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 กล่องสุดท้ายของปี นี่เห็นแล้ว เปิดทุกตัวกันเลย เย้ได้ตัวที่เราอยากได้ซัมเมอร์เราได้ซัมเมอร์ด้วย ตัวไหน จะเป็นตัวอะไรนะ เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้แกะ เฮ้ยตัวสุดท้าย ซ้ำค่ะทุกคน เราจะลองเปิดดูก่อนนะว่าตัวไหนซ้ำ ตัวนี้น่าใช่นะคะตัวนี้คือซัมเมอร์ตัวใดตัวหนึ่งซ้ำนะคะจะแจกท่านผู้ชมสี 是是是是是是是เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ตัวแรก เราจะสรุปอีกทีว่าเราได้ตัวอะไรนะ ที่ที่ที่ซ้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะส่งแจกไปให้น้องๆที่เข้ามาก่อนเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนเพียงตัวเดียวเท่านั้นเพียงตัวเดียวเท่านั้นทุกคนรีบมาเลยนะคะคุณจะได้เจ้าตัว นี้ไปเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะถ้าคุณมาก่อนก็ได้ไปนะครับ เฮ้ยหรือไม่ใช่นะ เฮ้ยหนูดูตัวผิดนะ ผิดค่ะทุกคนไม่ได้นะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นทุกคนไม่ได้ เป็นตัวนี้นี่มันจะคล้ายๆกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นถือ skateboard อันนั้นเขาเป็นแบบฟัง years นี่อยู่ ทุกคนเรามาสรุปกันเลยว่าตอนนี้เราได้ตัวอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอตัดก่อน ทุกคนติดเข้าไปก่อน นี่น้องซัมเมอร์ซัมเมอร์นะคะดึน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  บ๊ายบาย แต่ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่า Grape Birds Rollerblade นะคะ นี่คือ Bird Head with skateboard เท่มากเฟี้ยวฟ้าว เอลโมนะคะ ตอนฤดูหนาวกับ Cookie Monster นะคะทุกคน Cookie Monster เรามาจัดกันเลย เราไปดูตอนจัดเลยดีไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนจัดกันเลยนะคะ ไป ทุกคนค่ะมาดูกันเลย ตัวแรก เออร์นี่ with roller skate นะคะ ก็คือแบบมันมันจะมีหกล้อไม่ก็สี่ล้อนะคะ วิ่งวิ่งตัวที่สองนี่ค่ะ Cookie Monster with skateboard นะคะ ตัวที่สาม Bird Rollerblade Skate Big Bird Head iPhone ตัวต่อไปนะคะ Cookie Monster Rattle นะคะ ตัวที่หกนะคะ ชื่อว่า Happy Happy Skateboard Happy Skateboard นะคะ อันนี้ชื่อว่า Elmo with Skateboard ต่อไปนะคะ Big Bird with Skateboard นะคะ Bird ธรรมดา ต่อไป Cookie Monster ต่อไป Elmo ต่อไป Oscar นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูทั้งหมดกันเลย ดึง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 ว้าว มีตัวหนึ่งมีสร้อยทองเลยนะ อุปกรณ์อุปกรณ์หมดเลย แต่บางตัวก็ไม่มีอุปกรณ์ ดึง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 เพลงเสียงมาดึงดึงดึงทุกคนคะก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งชอบถึงกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย